สวัสดีผู้เล่น Forza ไฟว์ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กันใน Festival Playlist นะครับผมประจำซีรีส์ที่ สิบ นะครับ ตอนนี้เรามาถึงฤดูที่ สาม แล้วนะครับ นั่นก็คือ Winter นะครับหรือ Dry Season โอเคฤดูที่ สาม นี้นะครับ เรามาดูของรางวัลรางวัลเล็กกันก่อนนะครับ รางวัลเล็ก ยี่สิบ คะแนนนะครับ เราจะได้ Emory สามห้าหก ซี นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่ สี่สิบ แต้มนะครับ เราจะได้ เค ที เอ็ม Expo จี ที สี่ นะครับ โอเค สี่สิบ แต้มทีนี้เรามาเริ่มกันที่ Forzathon กันก่อนละกันนะครับ ไม่ พำทำเพลงนะครับ Forzathon นะครับผม Weekly Challenge Chapter ที่หนึ่งนะครับ ให้เราเป็นเจ้าของแล้วก็ขับขี่รถ Porsche Taycan Taycan หรือ Taycan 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 Turbo S นะครับถ้า ผู้ชื่อผิดขออภัยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมี ที่สามารถหารถในนี้ได้ไหมนะครับเผื่อใครไม่มีรถก็จะทำจากตรงนี้ได้นะครับ Cayman อันนี้ Cayman อ่า นี่ครับผมสำหรับใครที่ไม่มีรถคันนี้นะครับผม อ่า คันนี้นะ จากไอตัว Forzathon Weekly นะครับ ก็ถ้าไม่ซื้อนะครับ ผมแนะนำว่าให้มาทำ quest ตรงนี้นะ Horizon Open นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับนะครับ ใน ในตรงช่วง quest ของไอ Horizon Open นะครับ ว่า quest ตัวนี้ทำยังไงนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่นตัวนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณก็จะได้ Porsche Taycan ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคันเดียวกัน น่าจะเป็นคันเดียวกัน คันเดียวกันนะครับ กับที่ให้เอามาผ่าน quest โอเค ผมจะดูก่อน ผมผมคิดว่าผมมีแล้วนะ Porsche Taycan Porsche Taycan Taycan Turbo S ปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่แหละ <laughs> จำไม่ อ่า เรียบร้อยครับผม เสร็จไปแล้วกับ chapter ที่หนึ่งเนาะ ต่อไป chapter ที่สองนะครับ ก็ให้นำคันเดิมเลยนะครับผมไปวิ่ง Speed Zone นะครับ ให้ได้ดาวหกดวงนะครับ Speed Zone ไอตัวนี้นะครับ เป็นการวิ่งความเร็วเฉลี่ยนะครับ ให้ผ่านจุด ที่มี mark อย่างนี้ สามดาวนะ เราหาจุดที่มันไม่ได้ยากแล้วกัน ผมนึกถึงอยู่จุดเดียวเลย Speed Zone เนี่ย ขับไม่ต้องคิดมากก็คือไฮเวย์ เรามาขับกัน ไกลไปมั้ง อ่าโอเค quest เรียบร้อยนะครับผม ต่อไป chapter ที่สามนะครับ ให้เราเอารถคันนี้นะคันเดิมเลย Paint the car body โอ้ให้ไปแต่ง น่าจะแต่งสีครับผม Paint the car body ครับไปแต่งสีแต่งลายรถ อ่ะ ลองมาลองดูกัน ไม่ใช่ไม่ใช่เราที่มาที่ Paint สิ Paint car ให้มาที่ body เหรอ น่าจะได้แล้วมั้ง นี่ก็ paint body อะนะ อ่ะโอเค ถูกต้องครับผม ไป paint body นะครับ แต่งแต่งสี body <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ โอเค ทีนี้ chapter ที่สี่ ให้เอาคันเดิมนะครับผมไปเอ่อ earn ultimate drift นะครับ หรือ e skill earn ultimate drift ฮะ จริงเหรอปะเนี่ย คือ <laughs> มันดูง่ายจังนะครับ ให้เราไปทำ skill ประเภท ultimate drift นะครับ หรือไม่ก็ e drift อ่ะ เดี๋ยวลองดู ultimate drift ก็คือ drift ไปเรื่อยนะฮะ อย่าชนนะ drift ให้ยาวที่สุดมั้งรู้สึก เออ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่แหละ drift นี่เรียบร้อย <laughs> หญ้าเป็นแปลนแบบนี้ drift มันแน่นอน โอเคฮะ ได้มาแล้วห้าคะแนนนะครับ โอเคผมด่านต่อไปนะครับ จะเป็นด่านงูของเราเหมือนเดิมนะครับ The Trail C Class Heroes นะครับ Hero แห่ง C Class เอาจริงดิ <laughs> เออก็ดีงั้นนะ รถยิ่งช้าก็ยิ่งอันนี้ เอ่อใช้คันไหนก็ได้นะครับผม เงื่อนไขก็คือใช้คันไหนก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ในคลาส C หกร้อย ของรางวัลจะเป็น ซอลีน <laughs> ชื่อแต่ละรุ่นเลยนะซาลีน เอส วัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ ระดับ Epic ไม่น่าใช้ Exclusive เนาะ แล้วก็คะแนนก็คือ สิบ คะแนนเหมือนเดิม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ The Shell นะครับ ได้มาอีกเอ่อสิบคะแนนนะตอนนี้มีสิบแปดแล้ว โอเคครับผมด่านต่อไปเป็น Event Lab นะครับผมของคุณ Hon แซด สิบสอง ใช่ไหม อ่าของรางวัลจะเป็น Emote นะครับ Emote ชื่อว่า Snap นะครับ แล้วก็เงื่อนไขใช้คันไหนก็ได้ขอให้อยู่ในคลาส เอ แปดร้อย คะแนนสามคะแนนนะครับโอเค แข่งกับเวลา โอเคครับผมเรียบร้อยสามแต้มของเรา ตอนนี้เราก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับได้รางวัลเล็กแล้วเรียบร้อยนะครับกับ Emory สามห้าหก ซี นะครับ ได้มาแล้วโอเค อีกเอ่อ สิบเก้าแต้มนะครับสิบเก้าแต้มก็เก็บข้ามพวกนี้ไปอ่าเดี๋ยวผมขอข้ามตัวที่เป็น อ่า ด่าน Seasonal Playground Game นะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นนะครับอยากจะได้ของรางวัลนะครับเป็น Jaguar เอ็ม เค สอง นะครับ สามจุดแปด นะครับผม คะแนนสามแต้มนะครับเงื่อนไขก็คือใช้รถเอ่อ Horizon Special อี วี Special อี วี Class อ๋อพวกนี้นะครับผมรถตามนี้นะ ถ้าใครอยากจะดูว่ารถตัวเองมีหรือเปล่านะครับผมให้กดปุ่มดูที่ View Eligible Car นะครับอ่าจะมีบอกนะ นี่ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อตัวนี้ คลาสอ่า เอส หนึ่ง เก้าร้อยนะครับสามแต้มส่วนตัวผมจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ แต้มสามแต้มผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึก คุ้มเท่าไหร่นะครับของรางวัลก็ไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้นนะครับใครอยากจะเล่นสามารถมาเล่นได้นะครับส่วนวิธีการผ่านก็สรุปคร่าวๆนะครับผมผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ Playground Game ก็ เล่นนะครับเป็นแบบทีมนะครับสู้กับอีกอีกฝ่ายที่เป็นผู้เล่นนะครับ จะเป็นมินิเกมนะทั้งหมดมีอยู่สามมินิเกมใหญ่ๆนะครับประมาณสามนะ สามถึงห้า ชนะก็ชนะภายในชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับ อ่าสองในสามนะครับหรือสามในห้าเกม นะครับประมาณนั้นเล่นให้จนจบเนาะ จะแพ้ชนะก็ช่างนะครับประมาณนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นเลยแล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาข้ามมาทำ quest ตัวนี้นะ Danger Sign นะครับผม Danger Sign สองคะแนนนะครับ แอล เอ Cross Cross นะครับของเรามันเป็น Exclusive ของ Extreme E อีกแล้วนะครับผม Hashtag ห้าสิบห้าครับระดับแร เงื่อนไขที่ใช้ในด่านนะครับ เป็นรถคันไหนก็ได้นะครับ ขอให้อยู่คลาส D ห้าร้อยนะครับ ถ้าทำเสร็จจะได้สองแต้มนะ Danger Sign กระโดดนะครับ รอบนี้ให้กระโดดให้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะหนึ่งร้อยสี่ คลาส D คันอื่นนะดูนะ คันนี้ก็ได้ เออ แสดงว่าบั๊กฮะเมื่อกี้ ดี เอ็ม ซี คันเมื่อกี้บั๊กนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราได้มาแล้วนะ quest นะครับ เออ แสดงว่าบั๊กฮะแสดงว่าบั๊กคันเมื่อกี้ โอเคครับผมด่านต่อไปจะเป็นด่าน Speed Trap นะครับ Speed Trap อ่าของรางวัลเป็น Super Wheel Spin นะครับ ของรางวัลอาจจะไม่ดีมาก แต่ว่ามันค่อนข้างทำง่ายเนาะพวกเนี้ยด่านเนี้ย ก็ใช้คันไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นคลาส เอส สอง นะครับ เก้าเก้าแปด นะ คันไหนก็ได้ เอส สอง โอเค สองแต้ม วิ่งให้ได้ความเร็วนะครับ ให้วิ่งผ่านด้วยความเร็ว สามร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้า ถึงอยู่เหรอ โอเค โอเคต้องต้องวิ่งข้างๆ อ่า เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ด่านต่อไปเราจะไปเล่นที่ Seasonal Championship นะครับผม Extreme E Copper Prix วันนะครับ ของรางวัลเป็น Exclusive นะครับผม Extreme E อีกแล้วนะครับ Hashtag ยี่สิบสอง ระดับแร อ่า คะแนนที่ได้จากจบด่าน ห้า แต้มนะครับ เงื่อนไขรถที่กำหนดนะครับ ก็คือใช้ Extreme E Class A แปดร้อย นะครับ โอเค Extreme E ก็เหมือนเดิมฮะ Extreme E รถที่อยู่ในพวกนี้นะครับ Class A แปดร้อย นะ โอเค พื้นที่ตรงนี้ โอเคผมเสร็จเรียบร้อยฮะ Seasonal Championship ด่านแรกนะฮะ โอเคฮะผมด่านต่อไป Seasonal Championship นะครับ Extreme E Copper เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น part ที่สอง โอเค ของรางวัลจะเป็นชุดนะครับผม Extreme E Yellow Red Suit โอเค ส่วนเงื่อนไขรถที่ให้ใช้ก็เหมือนกันเลยนะ เหมือนกับด่านที่แล้วเลยก็คือ เอ แปดร้อย นะ Extreme E นะครับ ใช้คันเดิมก็ได้นะ เพราะว่าสนามประเภทสนามก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนกันเลย นะครับ ถ้าเล่นจบก็ได้ห้าแต้มนะ โอเค เล่นจบได้ห้าแต้ม โอเคฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Seasonal Championship part ที่สองเนาะ โอเคครับผมด่านต่อไป Seasonal Championship นะครับผม Unplugged นะครับ ของรางวัลเป็น Porsche นะครับ Porsche Cayman นะครับผม เงื่อนไขที่ให้ใช้นะครับ รถก็คือ Porsche Taycan นะครับ S นะครับ คาร์ด เอส หนึ่ง เก้าร้อย นะครับ รถคันนี้นะครับก็เป็นรถที่ใช้ใน Seasonal เอ้ยไม่ใช่ ใช้ใน Weekly Challenge นะครับ Forzathon Weekly Challenge นะครับ ซึ่งเป็นคันเดียวกันที่ผมบอกว่าให้สามารถมาเก็บจากของรางวัลใน Horizon Open ตรงนี้ได้นะครับผมนะทีนี้ถ้าเราเล่นจบก็ได้ ห้า คะแนนนะครับอ่ะโอเคไปเหมือนเดิม เอส หนึ่ง เก้าร้อย ใช่ไหม โอเคครับผมเรียบร้อยละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ Festival นะครับ Seasonal Championship นะครับโอเคครับผมด่านต่อไป Treasure Hunt นะครับ Treasure Hunt อันนี้คือผมบังเอิญนะอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ ไม่รู้เป็นไรคือมันก็ก็มีข้อดีแหละนะครับมันก็นะข้อเสียคือเราไม่ทันละก็คือผมไปเล่นด่านนะครับของอ่าที่ ที่อยู่ใน Seasonal Championship นะครับบังเอิญไปเล่นแล้วก็ผ่าน quest นะครับไปเล่นจบด่านด่านหนึ่งให้ผมไปหาในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับเล่น ชนะสนามนะครับ Copper Canyon Cross Country นะ โดยใช้รถไฟฟ้านะครับคันใดก็ได้นะครับ ไอ้ด่านด่านนั้นเนี่ยผมขอดูก่อนมันเป็น Cross Country นะ อ่ะตัวนี้ฮะตัวนี้ เป็นด่านที่อยู่ตรงนี้เลยอืมด่านแรกเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ นะครับเขาว่าเล่นโดยใช้รถไฟฟ้านะครับถ้าใครตามมาถึงตอนนี้ก็น่าจะผ่านอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นผมคิดว่าไม่ต้องอธิบายให้ให้ยากนะครับแล้วก็นี่ จริงๆผมครบแล้วนะ <laughs> สี่สิบแต้มนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรผมจะทำต่ออยู่นะฮะเพื่อที่จะอธิบาย แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสั้นด้วยล่ะสองด่านนี้ โอเคสามแต้มต่อไปเราไปหาสมบัติเลยนะฮะ สมบัติอยู่ตรงนี้นะครับ ด้วยความที่ผมมี ดี แอล ซี นะ อ่า นี่นี่นี่สมบัติเอ้ย เรียบร้อยฮะ มันจะได้ Forza Point นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งร้อยแต้มผิด โอเคนะผมด่าน อันต่อไปนะ Photo Challenge นะครับสองคะแนนนะครับ ของรางวัลก็คือเสื้อผ้าอีกแล้วนะครับผม f e r i t นะครับเอ่อลุยด้าเบียร์ Cap Legendary เงื่อนไขของนี้ก็คือให้เราถ่ายรูปนะครับรถอ่า Porsche Taycan นะครับ Porsche Taycan Turbo S ปี สองพันยี่สิบ คันเดียวกันกับที่หาจากด่านนี้อีกแล้วนะครับเนี่ย เล่นด่านเดียวได้เอามารถมาใช้ต่อหลายๆคันหลายๆด่านเลยนะ ให้ถ่ายที่ Copper Canyon นะครับ Copper Canyon นี่ไง Copper Canyon อ่าคันนี้คันนี้คันนี้คันนั้นมันเป็น Welcome Pack นั่นในพื้นที่มันเป็น แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่มั้งตรงนี้ นะครับ มันก็อยู่ในโซนอยู่ลองดู อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อย ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายติดรถไฟนะครับขอแค่อยู่ในพื้นที่ก็พอละ โอเคนะฮะ โอเคโอเคเสร็จละ quest ง่ายมากเลยนะฮะ โอเคฮะต่อไปจะเป็นด่าน Horizon Open นะครับ ด่านนี้เคยอธิบายไปแล้วนะ ได้สองแต้มนะครับ ก็คือให้เราเล่น Horizon Open นะครับ ด่านไหนก็ได้นะเป็น Custom Race นะครับ ให้จนจบนะ ก็จะได้ของรางวัลเป็น Porsche Taycan นะครับ S นะครับสองแต้มนะครับ เอามาใช้ได้หลายด่านเลยนะ คือจะเป็นทั้งด่าน Treasure Hunt ก็ทำได้นะ Photo Challenge นะครับ พวกด่านรถไฟฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ Weekly Challenge นะครับ เอามาทำได้เยอะมากเลยนะ ถือเป็นเป็น เป็นด่านที่มีประโยชน์ด่านที่ดี ดีนะฮะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเข้านะ ก็อธิบายไว้ก่อนแล้วกัน อ่ามันอยู่ที่หน้าออนไลน์นะครับ Horizon Open ตรงนี้เลย เป็นด่านไหนก็ได้นะ ไม่ได้บอกเป็น Open Racing นะครับ ขอแค่เป็น อ๋อ โอเค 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 Compete across country นะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ต้องเป็น Horizon Open ที่เป็นด่าน cross country นะครับ cross country cross country cross country นะฮะ cross country ก็ตอนแรกเราที่มา มาที่นี้นะฮะ custom race แล้วก็เลือกเป็น cross country ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดค้นหา ส่วน performance class นี่แล้วแต่เราเลยจะเอาคลาสไหนนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้นะ custom race โอเค ทีนี้อันต่อไปนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำอ่าลืมบอกนะ ถ้าเรียนจบได้สองแต้มนะ อันต่อไปจะเป็นในส่วนของ Hot Wheel นะครับ เป็น อ่า Festival ของเป็นภารกิจที่อยู่ใน Hot Hot Wheels นะครับ สองด่านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าแบบที่ Hot Wheels ก่อน ในส่วนของ quest ที่เป็น Hot Wheels นะ แอล ซี นะครับ วิธีการผ่านผมเคยพูดไปแล้วในตอนอ่าซีรีส์สิบนะครับของฤดูซัมเมอร์นะย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่าโอเค Speed Trap นะครับผมของรางวัลเป็น Super Wheel Spin นะครับสองแต้ม อ่าเงื่อนไขที่ใช้นะครับ คือคันไหนก็ได้ S เอส วัน นะครับ เอส หนึ่ง เก้าร้อย นะครับ จุดตรงนี้ นะจุดตรงนี้ วิ่งให้ได้ความเร็ว สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม จุดนี้นะ จุดนี้ จุดนี้ Hot Wheel ตรงนี้ไม่น่ายาก ผมคิดว่ามันน่าจะมี boost จากจุดตรงนี้แหละนะครับ นะ เอส หนึ่ง เก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น Seasonal Championship นะครับ จุดของ Seasonal Championship ตัวนี้ของรางวัลก็ Super Wheel Spin เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นจบได้ ห้า แต้มนะครับ ของ รถบังคับนะครับ ก็คือ Mitsubishi นะครับ คันไหนก็ได้ บี เจ็ดร้อย นะครับ Mitsubishi นะ บี เจ็ดร้อย นะ ตรงนี้นะ นะครับเขตอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เข้าไปเล่นแล้วก็จะมี สาม ด่านขึ้นมาให้เราเล่นให้ครบ เล่นให้ชนะนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็ได้มาห้าแต้มง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ใครเล่นมาถึงตอนนี้แล้วเท่าผมแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ สี่สิบห้า แต้มเนี่ย ให้มาเล่น สอง ด่านนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเล่นก็ได้มั้ง เพราะว่าไอ้สองด่านเนี้ย มันก็ถ้าลบออกไปมันก็เกิน สี่สิบ แต่ว่าผมแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเล่นแล้วมันจะอยู่ยาวนะ เนี่ยอยู่ไปจนถึงจบฤดูจบซีรีส์เลยนะ เห็นไหม ซีซั่นหน้าผมก็ได้ สอง แต้มนะ เริ่มด้วย สอง แต้มเลย ก็ ผมแนะนำนะ สองด่านนี้นะครับ เป็นด่านอ่า Rival นะครับ เข้าไปเล่นมันจะมี รถบังคับแล้วก็ด่านบังคับนะครับ แต่เราสามารถเลือกคู่แข่งได้นะน่าจะด่านที่เป็นตรงนี้เลือกคู่แข่งได้นะมันรี ก็เล่นโดยที่ห้ามชน ห้ามกดรี ประมาณนั้นนะครับ เล่นให้ให้ชนะโกดด้วย ก็วิ่งให้ครบสนามหนึ่งรอบอะฮะ ก็ได้เลยง่ายๆครับไม่ยากไม่ยาก ในส่วนของเอ่อ Forzathon Weekly เอ่อไม่ใช่ Forzathon Daily เดี๋ยวผมจะแปลลงใต้ description แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าอธิบายมันจะยาวเกินไป นะครับ แล้วถ้าใครสงสัยยังไงก็สามารถพิมพ์ถามได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ได้ครบแล้วนะครับสำหรับ รางวัลเล็กนะครับ Eco Emory สามห้าหก C ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นรางวัลใหญ่ เค ที เอ็ม X Bo จี ที สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา จบคลิปนะครับ เพื่อที่จะรอสัปดาห์ถัดไปนะครับสำหรับ Spring Hot Season เนาะอืมของรางวัลใหญ่เออของรางวัลเล็กนะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ สี่สิบ แต้มสำหรับรางวัลใหญ่ก็คือ อ่านว่าอะไรเนี่ย Vox คาคอทอนอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อย ไว้สัปดาห์หน้าแล้วกันนะ สัปดาห์หน้า อ่า มันให้เราถ้าเป็น Weekly Challenge จะต้องใช้ Lotus ใช่ปะ เราหาได้จากไหนบ้างปะวะ อืมมันจะหาไม่ได้จากนี้เหรอ สัปดาห์หน้าอาจจะต้องซื้อแล้วมั้งนะฮะ โลตัสคันนี้ อ่าโอเค โอเคครับผมเจอกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ใครสงสัยอะไรถามได้ที่ช่อง description เลยนะครับผม